ซอฟต์พาวเวอร์
ซอฟต์พาวเวอร์คือเรื่องการขยายอิทธิพลของการเปลี่ยนแปลงทางความคิด พฤติกรรมต่างๆ โดยที่ไม่ต้องใช้อำนาจในการบีบบังคับ หรือที่เรียกกันว่า ฮาร์ดพาวเวอร์ ไม่ต้องใช้อำนาจทางการทหาร ไม่ต้องใช้อำนาจทางเศรษฐกิจมาบีบบังคับกัน เช่น
บันเทิงและวัฒนธรรม Bangkok กรุงเทพมหานคร
กรุงเทพมหานคร หรือแบงค็อก เป็นที่รู้จักกันและคุ้นเคยกันมานานในชาวต่างชาติมาเนิ่นนาน แต่ในหลายคนอาจจะยังมองไม่เห็นว่าแบงค็อกสามารถเป็นแบรนด์ที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยเรา ถ้าเปรียบกับสินค้านั้นแบงค็อกเปรียบเสมือนแบรนด์เนมที่สามารถสร้างรายได้ให้กับประเทศเราได้อย่างมหาศาล
Bangkok City Brand มีสิ่งอำนวยความสะดวกสบายครบครันทุกความต้องการ ไม่ว่าจะเป็นด้านคมนาคม การเดินทางสาธารณะ การบริการ สถานที่ท่องเที่ยว อาหารด้านมิชลินราคาถูก ค่าครองชีพถูกเมื่อเทียบกับเมืองการท่องเที่ยวชั้นนำ
เมื่อเรามองย้อนกลับไป Bangkok นั้นมีรางวัลการันตีมากมายอยู่ค่อนข้างมากเลยทีเดียว รางวัลที่ Bangkok หรือกรุงเทพมหานครนั้นได้รับ ไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่น World Best City Award รางวัลเมืองน่าท่องเที่ยวที่สุด ได้ยาวนานถึง สี่ สมัยซ้อน และยังได้รับรางวัลนี้ยาวถึง แปด สมัยด้วยกัน จากการโหวตของนักท่องเที่ยวและผู้อ่าน Travel and Leisure นิตยสารในเครือ American Express นอกจากนี้ยังมีรางวัลเมืองท่องเที่ยวที่ดีที่สุดในโลก The World Best Award และรางวัล World Top Travel Hotspot จาก Mastercard จุดหมายปลายทางยอดนิยมของโลกอันดับหนึ่ง และล่าสุดนี้ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า เราก็ยังได้รับรางวัลเมืองแห่งการ Workstation เหมาะกับการทำงานและพักผ่อนที่สุดในโลก จากเว็บไซต์ holidu dot co dot uk เว็บไซต์การท่องเที่ยวในอังกฤษ Bangkok ได้ที่หนึ่งจาก หนึ่งร้อยห้าสิบ เมืองชั้นนำทั่วโลก และรางวัล สองพันสิบเก้า Business Travel China เมืองท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมมากที่สุดจากประเทศจีน จากที่กล่าวมาข้างต้นนั้นทำให้เห็นว่า Bangkok บางกอก หรือกรุงเทพมหานคร ยังคงเป็นที่ชื่นชอบและชื่นชมตลอดกาล แม้ขนาดในช่วงการแพร่ระบาดโควิด ก็ยังมีถึงช่วงเวลาที่ จากรางวัลที่ได้รับมาและสิ่งอำนวยความสะดวกที่กรุงเทพมหานครหรือแบงคอกในนามชาวต่างชาติเรียก ที่มีนั้นทำให้กรุงเทพมหานครสามารถเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยได้ไม่ยาก และในตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วหรือยังที่ทางภาครัฐจะนำเห็นกรุงเทพมหานครผลักดันสู่การเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทย และถึงเวลาแล้วหรือยังที่เราจะออกจากกรอบเดิมๆที่โปรโมทการท่องเที่ยวแบบเดิมๆสู่การผลักดันกรุงเทพให้เป็นเมืองสร้างรายได้ให้กับคนในชาติและประเทศชาติได้อย่างมหาศาล